โอเคมา อ้าวโอเคข้ามไตเติ้ลไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าให้ดูนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะฮะก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Cans of Mini Infinity หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะฮะ <coughs> แป๊บนึงนะ <coughs> โอเค วันนี้ผมจะเล่น ออนไลน์นะฮะแบบ multiplayer นะครับให้ดูสัก2รอบนะฮะแบบ นี่ก็คือ ใครฆ่าได้20คนก่อนแรกก็เป็นชนะฮะจะแบ่งฝ่ายเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับก็ ใครชนะก็ ชนะไปนะใครฆ่า20คนได้ก่อนคนนั้นก็เป็นคนชนะครับ ก็เล่นออนไลน์ฮะ โอเคโอ้ผมรู้เลยว่าทีมเราแพ้ชัวร์นะฮะดูจากโอ้รู้ดูจากด่านดิ มาเราจะไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งอื่นใดนะฮะ หรือเปล่า โอเครอ reload แป๊บหนึ่งนะครับมาแล้วหลบ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น นี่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  ยิงยิงยิงนี่นี่นี่ไอ้ฟ้าเนี่ย โอ้โห RPG เข้าเลยทีเดียว ไอ้บ้า โหดูจากทีมแล้วมันอะไรมันจะชนะเรา นี่ยืนอยู่เฉยๆเนี่ยยืนอยู่เฉยๆเนี่ย ปะ ตาย โอ้โหมึงเล่น RPG เลยเหรอวะ โอ้ โอ้กอดว่าแล้ว RPG ใครมันเล่นเดี๋ยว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 เจอไอ้เดี๋ยวเจอไอ้อุ้ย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  บักฮานี่บอกบักฮานี่บอกบักฮานี่บอก บักนี่บอกอย่าหนีแม่ล่ะ บักฮานี่บอกบักฮานี่บอก บักฮานี่บอก เออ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 อย่าเป็นแม็กอยู่ โอ้ เชื่อ โอ้เสียงปืนแรงมากนะครับ โอ้ยมาแล้วยิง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 ตรงหน้าตรงหน้า ยิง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 โอ้ โห ลูกซองไอ้บ้า เพิ่งจะฆ่าได้ตัวเดียวเอง โหแล้วดูเขานำไปได้ตั้ง19แล้วว่า โอ้ มาเล่นไปยืนเหรอมึงเล่นแป๊กเหรอมึงเล่น โอ้กอดใครเล่น sniper ปะ ตรงนี้คืออะไรวะเออช่างมันก่อนนะครับ เฮ้ยมาเอาใหม่ เอาอย่า อย่าอยู่ใจเย็นใจเย็นโอ้กอดโอ้ยจุกอุ้ยตรงหน้าตรงหน้าตรงหน้าอย่าเราเปลี่ยนเออ เดี๋ยวฟัก แพ้ โอ้โชกากอีกแล้ว โชกากอีกแล้วนะฮะ มาอีกสักทีนะฮะ อีกสักทีอีกสักที โอ้ยโชกากอีกแล้วนะฮะ เมื่อกี้คอยซ้อมซื่อๆเมื่อกี้คอยซ้อม <coughs> เทสเสียงนิดนึงนะครับก็ เพิ่งจะเลเวล8นะฮะก็ไม่มีอะไรมาก <coughs> โอ้โหด่านนี้เหรอ เอาจริงเด้ เบี่ยงมานิดนึง เราต้องฆ่าสีอะไรวะ สีแดงป่ะ โอ้ยเดินช้าอย่างกระเต่าอ่ะ มีอย่างงี้ไหนลองยิงดิ อ๋อทีมเราไอ้บ้า เป็นแม็กแป๊บเพื่อความชัวร์ โอเคไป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 ยืนนิ่งทำไมเรา ดูเขายิงปะทะกันโป้งเปี้ยงโป้งเปี้ยงเลยนะ มา โผล่มา ออกมาเมื่อไหร่โดน เอ้ยอย่าหันหน้าหนีดิ ปั๊บเพื่อนเป้า อะไรของนายอ่ะ มึงฆ่าเพื่อนกู เพื่อนเป้าปึ๊บ โอ้โหเฉียวหัวไอ้บ้า โอ้โหเฉียวหัวเฮ้ยอย่า ได้ก่อนได้ก่อนโอ้โหอะไรวะ ไอ้บ้า นี่ เล่นเล่นก็เล่นกากโอ้โหพระเจ้า นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น แมปเห็นข่อยแล้วแม่นบอ ออกมาได้โอดกากว่า วัดเดียวเลยไหม โดดเป็นกูก็โดดเป็นโดดเป็นโดดเป็น โอ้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 หลบกันบังแป๊บอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมึงก็ฆ่ามันเด้ข้างหลังมึงอ่ะ โอ้ยเอามาฆ่าแล้วเหรอ โอ้แม่งโหดว่ะ โอ้โหอุ้ยจบอุ้ยอุ้ยใครยิง โอ้ ว่าอยู่ใครยิงไอ้บ้า เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่ไป หาลูก ออกมา โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว คือออกมามึงตายแน่นอน ตายดุย อู้จุยอู้จุยตายตายตายอ้อ ก็สมควรละมีแค่ขีดเดียวเองเลือดอะตรงเนี้ย โอ้ยบ้า ราคาได้17-16นะสูสีนะฮะคู่นี้ สูสีข้างๆเลยข้างๆเลย เอ้ยอย่าเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กเออโหโดนเพื่อนชิงไปแล้วจังหวะนี้ เอาไงดีครับจังหวะนี้ แล้วไอ้นี่อยู่ไหนวะเห็นชื่อแดงๆแวบๆ โอ้ไอ้บ้าอยู่ฝั่งคนละฝั่งกันเลยเว้ย อยู่แน่ อยู่แน่ เปลี่ยนแม็กอะไรเปลี่ยนแม็กอะไร เปลี่ยนแม็กอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อโอ้ยอีบ้า อีบังคับก็ยากอึดอัดชิบหายเลยนะครับก็ขออภัยในความไม่สะดวกเรื่องเสียงด้วยนะฮะอยู่ที่เงียบไม่ได้จริงๆนะไม่มีที่เงียบแล้ว จังหวะนี้ นะฮะก็มันออกมาแล้วไอ้บ้าโอ้ยไอ้บ้า โอ้ อะไรวะ โอ้ โอ้โหอยู่ตรงนู้นเลย ตรงนู้นเลยเหรอ มายิงจ่อเลย หมดก็หมด เล่นอะไรอะอยู่มุมบนอะ ปัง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 เอ้ยลบแล้วลบแล้วลบแล้ว ปัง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  อย่า ปัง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  ตายตาย ตาย โอ้ ไอ้บ้า โอ้แพ้อีกแล้วอ่ะโอ้โชว์กากคลิปเลยวันนี้นะฮะ ก็ สำหรับใครที่อยากเล่นนะฮะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะฮะก็ สำหรับวันนี้ก็ผมก็ ขอตัว ลาไปก่อนนะฮะก็สวัสดีด้วยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะฮะไม่แน่นอนหรอกครับการทิ้งลิงก์ของผมนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะมันหาลิงก์ไม่เจอก็ช่วยไม่ได้ฮะหาใน Play Store เอาพิมพ์ชื่อนะฮะ COM Infinity แค่นี้ฮะก็มันเป็นเกมเดียวกันของเนี่ยฮะ Can of Mini Dino Hunter นะฮะมันเหมือน